ความแตกต่างระหว่างป้ายพิมพ์ และป้ายทอ เลือกแบบไหนดีสำหรับธุรกิจของคุณ ป้ายสินค้าเป็นส่วนสำคัญในการสร้างเอกลักษณ์ของแบรนด์ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า กระเป๋า หรือสินค้าอื่นๆ การเลือกใช้ป้ายที่เหมาะสมไม่เพียงช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้สินค้า แต่ยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับธุรกิจอีกด้วย โดยป้ายสินค้าที่ได้รับความนิยมมีสองประเภทหลักคือ ป้ายพิมพ์ และป้ายทอ แต่ทั้งสองมีคุณสมบัติ และการใช้งานที่แตกต่างกันอย่างไร บทความนี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจเลือกประเภทป้ายที่เหมาะสมกับสินค้าของคุณ หนึ่ง ป้ายพิมพ์ Printed Label ลักษณะเด่นใช้วัสดุอย่างผ้า ซาติน หรือโพลีเอสเตอร์ เป็นฐาน จากนั้นพิมพ์ลวดลาย หรือข้อความลงบนวัสดุด้วยหมึกพิมพ์มีความละเอียดของสีสูง สามารถพิมพ์ลวดลาย หรือข้อความที่ซับซ้อนได้ เช่น โลโก้ที่มีหลายสี หรือข้อความขนาดเล็ก ข้อดีราคาประหยัดเมื่อเทียบกับป้ายทอเหมาะสำหรับงานที่ต้องการดีไซน์ซับซ้อน หรือสีสันหลากหลายผลิตได้เร็ว และในปริมาณมาก ข้อเสียหมึกพิมพ์อาจซีดจางเมื่อใช้งานนาน หรือซักหลายครั้งไม่คงทนต่อการใช้งานหนัก เช่น สินค้าที่ต้องการความทนทานสูง เหมาะสำหรับสินค้าที่มีดีไซน์หลากสี เช่น เสื้อผ้าสไตล์แฟชั่นการผลิตสินค้าที่มีงบประมาณจำกัด สอง ป้ายทอ Woven Label ลักษณะเด่นผลิตจากเส้นด้ายที่ถูกทอเป็นลวดลาย หรือข้อความโดยตรงใช้เครื่องจักรพิเศษในการทอให้เกิดลายบนเนื้อผ้า ข้อดีมีความคงทนสูง สีไม่หลุด หรือซีดจางง่าย แม้ผ่านการซัก หรือใช้งานหนักดูหรูหรา และเหมาะกับสินค้าที่ต้องการสร้างความประทับใจในระดับพรีเมียม ข้อเสียราคาแพงกว่าป้ายพิมพ์ไม่เหมาะสำหรับงานที่ต้องการรายละเอียด หรือสีที่ซับซ้อน เหมาะสำหรับสินค้าที่ต้องการความคงทน เช่น กระเป๋า หรือเสื้อผ้าระดับพรีเมียมแบรนด์ที่ต้องการสร้างความหรูหรา และเอกลักษณ์ สรุป ควรเลือกแบบไหน การเลือกใช้ป้ายพิมพ์ หรือป้ายทอขึ้นอยู่กับลักษณะสินค้า งบประมาณ และภาพลักษณ์ที่คุณต้องการสร้างหากต้องการประหยัดงบประมาณ และออกแบบป้ายที่มีลวดลายซับซ้อน ให้เลือกป้ายพิมพ์หากคุณต้องการเน้นความคงทน และภาพลักษณ์หรูหรา ป้ายทอ จะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสม การเลือกป้ายที่เหมาะสมช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้แบรนด์ของคุณ และยังสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าได้อีกด้วย อย่าลืมพิจารณาความต้องการของสินค้าของคุณอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ เพิ่ม ซีทิปใช้คำว่าป้ายพิมพ์ ป้ายทอ ความแตกต่างระหว่างป้ายพิมพ์ และป้ายทอในหัวข้อ และเนื้อหาเพื่อช่วยดึงดูดการค้นหาเพิ่มคำที่เกี่ยวข้อง เช่นการเลือกป้ายสินค้า ป้ายแบรนด์เสื้อผ้าเพื่อเพิ่มโอกาสให้เว็บไซต์ติดอันดับบน Google